ยกที่หนึ่งครับ สรรเพชร ส.สละชีพฝ่ายแดงน้ำเงินเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์ เพชรตัดเพชร เพชรไหนจะเด็ดกว่ากันครับ น้ำเงินนั้นเป็นนักชกรุ่นพี่นะครับ ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งครับหลังจากที่สองฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครครับ
เพชรหน้าหรือเพชรหลังครับ ชอบแบบไหนครับ ก็น่าคิดนะครับ เพชรนาคาแม้ว่าจะฟอร์มไม่ดีก็จริงครับแต่ว่า เขากลับมาหายใจไว้สองไฟต์แล้วนะครับ หลังจากที่โควิดซาไปครับส่วนสรรเพชร นี่คือไฟต์แรกของเขานะครับในการกลับมาครับ รายได้จากการชกมวยก็นำไปซื้อวัวครับ ทำฟาร์มวัวครับตอนนี้ก็มีวัวอยู่สิบกว่าตัวครับมูลค่าก็หลายแสนบาทครับ ชกมวยไปแล้วก็วางแผนชีวิตไปด้วยครับเด็กรุ่นใหม่ครับ พอหลังเลิกชกมวยเสร็จปุ๊บจะได้มีหน้าที่การงานรองรับนะครับ
ต้องรู้จักเก็บออมแล้วครับ สมบัติจากหยาดเหงื่อและหยดเลือดจริงๆนะครับอันนี้ นี่ครับต้องรู้จักใช้รู้จักกินรู้จักเก็บ กรรมการจิรศิลป์ ผู้ชี้ขาดบนเวที มวย ถนัดขวานะครับการซ้ายออกทั้งคู่ครับแม่ซ้ายเร็วครับสรรเพชร ซ้ายหน้าได้ออกได้เร็ว เพชรนาคาขยับเดิน พยายามจะดีดด้วยซ้าย
เพชรนาคานี่ ชวนทะเลาะอยู่แล้วครับ โดยสไตล์ของเขาครับ ว่ากันว่า มวยที่หายไปนานนี่ระบบหายใจจะเป็นยังไงครับ เหมือนน้องพีเมื่อสักครู่ครับ นั่นก็หายไปนานครับกลับมาไฟแรกครับโดนลำตัวทีเดียวหยุดเลยครับยกสี่ พยายามจะกวาดล่างครับสรรเพชรเพชรนาคาหลักยังดีอยู่ครับ
ขยับลุกไล่ไปเรื่อยๆครับ สรรเพชรออกเหลี่ยมออกลีลา ซ้ายหน้าคอยขยับขึ้นลงไว้ อยู่ที่ใครจะโจมตีก่อนครับอืมนี่ครับ ซ้ายหน้าไม่ต้องเงื้อมากครับ สาดออกมาตรงๆเลย เพชรนาคา ยังไม่ออกครับ คิดนานหน่อยจังหวะนี้ ดูครับจะมี อาวุธอะไรครับอยู่ในช่วงปลายยก
เข้าสู่สิบวินาทีสุดท้ายครับน่าจะฮุกซ้ายครับ สมาธิยังดีครับ ไม่มีใครหลุดครับอพักก่อนนะเดี๋ยวกลับมา นึกถึงอาหารญี่ปุ่นคิดถึงโอชิเน อิงโคเครื่องมือคุณภาพเคียงข้างทุกงานช่างนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท อ ทู แอนด์ Equipment จำกัดทั้งเครื่องมือไฟฟ้าเครื่องมือช่างอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์งานช่างทุกชนิดโทรศัพท์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด แปด สี่
เอาละครับมาติดตามกันต่อครับมวยคู่รอง สรรเพชรกับเพชรนาคา ขยับเดินเข้าหาครับเพชรนาคา โอ้ยโดนหมัดขวาครับ สรรเพชร หาจังหวะจ้วงด้วยขวา
เพชรนาคาเดินเข้าไปนะครับอ่า ไม่ค่อยถนัดนักนะครับ จังหวะไม่ได้ครับเพชรนาคาครับ สร้างจังหวะกันใหม่ ก็เป็นมวยที่มีความหลากหลายทั้งคู่ครับเรื่องของอาวุธ วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับ ปล่อยเวทขึ้นมาสบายๆครับ โลกซ้ายเตะตัดล่างครับเพชรนาคา
มาซ้ายบนก่อนนะครับ แล้วก็ขวาลงล่าง ยังไม่ออกแบบเน้นๆเนื้อๆครับไปแบบเรื่อยๆมาเรียงๆก่อน เดี๋ยวถ้าโดนเจ็บๆก็คงจะต้องมีการเอาคืนกันบ้างครับ ขยับเดินต่อครับเพชรนาคา นี่ครับยังถีบแบบจุกจิกกันอยู่ครับ ถีบตรงถีบไขว้
เตะพับในครับเพชรนาคาเตะพับนอก ขยับเข้าไปครับเพชรนาคา ก็ยังไม่เร่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูทางหนีที่ไล่อยู่ครับดูทิศทางก่อนครับ ต้องอาศัยดู เช็คระเบียบกันนิดนึงครับมวยยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อน ศึกษาอาวุธของคู่ต่อสู้ ขยับเข้าไปครับ สันเพชรก็ถีบซ้ายเอาไว้ครับ สลับขาถีบหน้าเลยครับ เนี่ยเย้ยหยันครับแม่ไม้เย้ยหยันครับเอาละครับเชื่อว่าเพชรนาคาหาจังหวะเอาคืน
แม่เรียกว่าถีบเมื่อสักครู่นี้เหมือนถีบแบบเหยียบหน้าเน็ตเลยครับถีบตะกร้อแล้วครับ ปลายยก กรรมการแยกออกมาก็ถือว่าเข้มข้นขึ้นแล้วครับ แม่โดนถีบหน้าไปทีหนึ่งเพชรนาคา เดี๋ยวต้องเอาคืนแล้วครับ
มีให้เลือกมากถึงสามสิบสีราคาเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทคิดถึงเสื้อยืดคิดถึงสมานการเมนต์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคทวีออยจะจำหน่ายน้ำมันเครื่องทุกชนิดปลีกส่ง ศูนย์ เก้า หก ห้า หก เก้า หก ห้า ห้า เก้า โดยเสี่ยโดมหาดใหญ่
ชมต่อครับ ยกที่สามแข้งขวาของเพชรนาคาเอาแล้วครับบวกแล้วครับ เอาจังหวะนี้เสียทรงครับเสียศูนย์ไปหน่อย ลุกขึ้นมาใหม่ สรรเพชรกระแทกแย็บซ้ายไว้ ออกแข้งขวาได้สวย
ต้องใช้ลูกหนักครับเพชรนาคา ความเป็นมวยนี่สรรเพชรนี่โอ้มีความเป็นมวยสูงมากครับ งัดศอกขวาครับเอาเต็มเบ้าตาครับโอ้โดนเบ้าตาครับเพชรนาคาตะเกียงฝั่งซ้ายครับ
โอ้ย
ตะเกียงฝั่งซ้ายดับหรือเปล่าครับ สรรเพชรอ่าเจาะล่างไปครับเอาละครับ อ่า ศอกขวานะครับศอกงัดทัดมาลาครับ พยายามจะต่อยไม่ได้จังหวะอีกครับ ตีเข่าครับเพชรนาคา กรรมการแยกมาครับกรรมการแยกมา แม่จะสับศอกขวาครับเพชรนาคาครับแข้งขวาหมัดขวาครับโอ้แตกด้วยครับโอ้โชคร้ายจริงๆครับทางด้านของเพชรนาคาครับเจอศอกเมื่อสักครู่
ตะเกียงซ้ายมีปัญหาแล้วครับเพชรนาคา เจอศอกเข้าไปครับ อตอนนี้เริ่มจะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดนถีบซ้ายยันไว้ จะมีปัญหาในการมองเห็นหรือเปล่าโอ้โหแล้วแตกด้วยครับแข้งขวาเอามา โอ้แข้งขวาดอกนี้สวยครับเพชรนาคาลุยแล้วครับ แม่ ผมเจ็บคุณต้องเจ็บด้วยนะครับเจ็บครั้งเดียวได้ยังไงครับอ้าวลูกนี้งัดลงไปอีก ต้องบูต้องลุยครับเพชรนาคา เสียงเป็นเสียงกันครับ อ้าวฮุกซ้ายหมัดขวา
โอ้
ฮึดแล้ว
บา บาดเลือดแล้วนะครับตอนนี้ครับ บาดเลือดแล้วครับโอ้บุกใหญ่แล้วครับตอนนี้ นี่ครับฝั่งซ้ายแล้วครับแตกทั้งเปลือกตาล่างเปลือกตาบนครับเอาเจอศอกซ้ายของสรรเพชรอีกแล้วครับ ตีเข่าขวาครับสรรเพชรเพชรนาคาพยายามหาเหลี่ยมตี พาเข้าเชือกครับตีเข่าขวาครับ แม่แท็กติกในการออกอาวุธแกเยอะครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าเพชรนาคานั้น มีการเคลื่อนไหวร่างกายมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนสรรเพชร นี่ครับกลับมาแบบนี้ครับแม่ยืนระยะจะเป็นยังไงบ้าง
เพชรนาคาก็เลยต้องชวนทะเลาะแบบนี้ครับ วางแผนปะทะถึงตัวครับ เนี่ยครับขยับเข้าไปครับเตะขวาดีครับเจอหมัดขวาคืนหมัดขวาของเพชรนาคาถักถาก ตีซ้ายครับ กรรมการแยกครับ คู่สี่ยกสี่ครับ
เอาละครับมาติดตามกันต่อนะครับ ต้องบูต้องเถียงแล้วครับเพชรนาคา ยกที่แล้วโดนศอกไว้ที่เบ้าตาครับมีปัญหาในการมองเห็นเอาบวกขวา เอาละครับแฟนมวยบอลตะโกนว่าเร็ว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 ครับเพชรนาคาต้องเร่งครับ คิดเร็วทำเร็ว ไม่ต้องไม่ต้องคิดนานอ้าวฟันศอกคืนบ้างตีเข้าไปครับ อยู่ที่สรรเพชร นี่ครับ เพิ่งจะเคลื่อนไหวร่างกายเป็นครั้งแรกครับหลังจากโควิดเป็นต้นมาจะมีปัญหาหรือเปล่าครับสรรเพชรสรรเพชรพยายามจะลงล่างขวางหน้าไว้เพชรนาคาบูถึงตัวลุย สรรเพชรขวางหน้าขวานเพชรขวางหน้าไว้
ถือว่ามาถูกทางเลยนะครับเพชรนาคาครับ บทให้สรรเพชรยุ่มให้ได้ครับ ตีได้ไหมครับแม่สรรเพชรเองก็รอบจัดเหลือเกินตีเข่าขวาครับ กรรมการจิรศิลป์ศิลลสกุลครับแยกออกมาครับออกซ้ายหน้าครับสรรเพชร ศอกขวาครับแม่กลางหน้าผากครับกลางหน้าผากจะพาเข้าเชือกตีเข่าขวาครับเพชรนาคาครับเข่าขวาของเพชรนาคา
ได้เชียร์ครับ ต้องเดินให้ต่อเนื่องครับเพชรนาคาสรรเพชรแทงเข่าซ้ายคืน สรรเพชร สรรเพชรสู้ด้วยเหลี่ยมครับ ยังคุมเกมได้ดีอยู่ครับยังไม่เพลี่ยงพล้ำสรรเพชรแม่เพชรนาคา จ้วงหมัดขวาแข้งขวาพยายามจะกวาดล่าง พยายามจะกดคอลงมาอ้าวตี เพชรนาคาสะบัดเอาไว้ ตี
นี่ครับความขยันของเพชรนาคาครับ ตีเข่าขวาครับบดเข้าไปครับอ่าลูกนี้นี่ห่มตีด้วยเข่าซ้าย
ต้องไม่ท้อนะครับเพชรนาคา เดินอีกแต่ว่าสรรเพชรก็ขวางหน้าไว้ อ้าว สรรเพชรเองก็แม่ก็เรี่ยวแรงก็เหลือน้อยเหมือนกันครับ พอเพิ่งจะมีคิวชกเป็นครั้งแรกครับในรอบหลายเดือน แค่ขวาสวย เพชรนาคาลงล่างตี
ก็ถือว่าไล่แขนดีด้วยครับสรรเพชร โอ้ตาของเพชรนาคาฝั่งซ้ายนี่แทบจะปิดแล้วนะครับเอาเตะขวาครับสรรเพชร ศอกขวาครับ กรรมการแยกออกมาครับกรรมการแยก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  เพชรนาคาไม่ท้อแล้วครับเดินต่อฮะ สรรเพชรก็ถอยถอยไม่เยอะครับ น่ฮุกซ้ายนี่ก็คล่อมไป ไล่ขาครับเนี่ยครับไล่ขาไล่ขาเทเลยครับ
เททิ้งครับได้แข้งขวามาโดนคืนขวาอีกทีหนึ่ง แหมมันลูกเขี่ยลากเอ้าฟาบวกมาสวา เพชรนาคา อืมแต่ว่าอาวุธของสรรเพชรนั้นจุกจิกทีเดียวครับ
เครื่องหมายการค้าเลยนะครับ ของค่ายมวยบำรุงสิทธิ์ โอ้ยหมัดแล้วครับเสี่ยงหมัดครับแหมหมัดขวาหมัดซ้ายคล่อมไปครับ พยายามกอดเอาไว้แล้วครับสรรเพชร ยังมีเสียงเชียร์อยู่นะครับเพชรนาคา ทีมงานนี่ยังไม่ไปไหนนะครับอ่ายังให้กำลังใจอยู่ครับแต่ว่าตาของเพชรนาคาครับฝั่งซ้ายครับ เริ่มจะลิบหลีลิบหลีเข้าไปเต็มทนแล้วครับโอ้ยเจอหมัดหนึ่งสองอีก
นี่ครับ เจอลูกจุกจิกกวนใจของสรรเพชรเข้าไปในเพชรนาคาก็ทำอะไรไม่ถนัดครับไม่ค่อยต่อเนื่องครับนี่พยายามจะผลักออกผลักออกผลักออก ไม่ได้ครับแม่ดูครับ รูดแล้วข่าวเชือกไว้เลยครับ ดูตาซ้ายของเพชรนาคาครับเจอตั้งแต่ยกสามครับ
คือความเป็นมวยครับ สรรเพชรมีความเป็นมวยสูงฮะ แต่ก็ยังไม่ท้อนะครับเพชรนาคาครับเตะขวาไว้ครับสรรเพชร กระแทกหมัดซ้ายครับแทงเข่าขวามาครับเพชรนาคา จิ้มซ้าย ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการจิรศิลป์ศิลลสกุลครับแยกออกมาครับ จะสับศอกขวาครับ อืมแต่ว่า มือไม้ของสรรเพชรนี่ก็ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ ฮุกซ้ายขวาแทงเข่าขวาไม่ถึงอีก กอดนานๆครับสรรเพชรอยากจะกอดนานๆครับ เอาละครับ บันทึกสุดท้ายแล้วครับ บันทึกสุดท้ายไม่ก้านคอก็ต้องศอกหรือหมัด นี่แม่ เพชรนาคาไม่ได้ยินครับสรรเพชรได้ยินพอดีครับเตะก้านคอเลย อุ้มครับอุ้มนี่คืออุ้มเผาเวลานะครับ คืออุ้มไปก็ไม่ตีอะไรหรอกครับอาวุธไม่ออกหรอกครับแต่ว่าอุ้มเพื่อเผาเวลาครับ รอกรรมการมาแยกอย่างน้อยก็มี หกเจ็ด วินาทีครับ ทุกวินาทีมีความหมายครับเสี้ยววินาทีก็โดนต่อยหล่นได้ครับนักมวย เพราะฉะนั้นก็ไม่ประมาทครับทางด้านของสรรเพชรเพชรนาคาก็ยังมีความพยายามครับ เนี่ยครับ เป็นเด็กที่มีความพยายามสูงครับ ช่วงท้ายๆปลายยกแล้วนะครับสิบวินาทีสุดท้ายครับ ดูว่าเพชรนาคาจะเดินจนถึงวินาทีสุดท้ายหรือเปล่าครับ พยายามอยู่ครับแม่จะปักศอกโอ้หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย
ตาซ้ายปิดทีเดียวครับ รุ่นน้องก็ให้ความเคารพรุ่นพี่แหละครับ สรรเพชรแค่ยี่สิบเพชรนาคานั้นยี่สิบสี่ปีนะครับ จบจากคู่นี้แล้วพบกับมวยคู่เอกนะครับต้องไม่พลาดนะครับ นาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมเจอกับสุรชัยสอสมหมาย